มามา
เปิดตัว <laughs> อะไรกูสิต้องมา
แตวแตว
<laughs> ไอ้เหี้ยพร้อมยัง
<laughs>
ไหนกูยังไม่ได้เทสเลย
มึงจะทำอะไรก่อน
กูจะไปมันใกล้จะวาเลนไทน์แล้วใช่ไหมเพื่อนช่วงนี้มันเดือนกุมภาไงกูจะไปเอาไอ้โล้นบอกรักคนอื่นเว้ยกูจะกูจะบอกรักคนอื่นโดยการที่จะไปกอด
อ่ะฮะ ไอ้ล้นบอกรัก ไปกอด
ใช่กูจะไปบังคับกูจะไปกอดกับเขา
กอดกู
ไหนมึงมึงแชร์ emote emote ฮักนะ
กูกูกูกด ให้มึงงั้นอ่ะ มึงจะเอาอีโมดกอดใช่ปะล่ะ
ใช่มันอันไหนวะ enter นี
โอ้อันนี้ไม่น่าใช่เอออันนี้เอออันนี้ถูกละแป๊บนึงแป๊บนึงติ๊กถูกไว้ละ
่ อันนี้แหละมึงแชร์ให้กูนะโอเคไหม
อ่ะฮะ
โอเคงั้นเราไปหาเหยื่อกันดีกว่าเฮ้ยเพื่อนมึงมากระลาดอันนี้ดิกระลาดเหลืองอ่ะมันมีมันมีอยู่สองกลุ่มเพื่อนไอ้เหี้ยนี่มันแฟนกันเปล่าวะไม่ทะเลาะกันนะ
คนไหนอ่ะ เออมึงโดนมึงโดน <laughs> มึงโดนไล่กระทืบอ่ะ
มันคุยกันไหมอ่ะเนี่ยเอาเอาไอ้สองคนนี้ก่อนเลยเอาที่มันยืนอยู่ใกล้กันอ่ะ
อุ้ย ที่เบิกรถปะ
เออใช่ใช่ใช่ที่เบิกรถเลย
ไม่มึงต้องเดินมามึงเดินโผล่ตัวมาดิ
กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วมึงมึงมาแชร์ให้กูหน่อยดิ
อ่ะอ่ะมันอยู่ประมาณกี่นาทีนะที่เราลองตอนนั้นอ่ะ
เออเกือบหนึ่งนาทีอ่ะ
อ่ะมึงอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมึงจะเอาอันไหน
ยืนมองฮักเอาเอาเอาอันไหนก่อนดีวะเอาฮักธรรมดาก่อนก็ได้
เอาธรรมดาใช่ปะ อ่ะกูแชร์ไปละ
เอาฮักธรรมดาก่อน
กูแชร์ไปแล้วขึ้นไหม
ไม่ขึ้นเอ้ยขึ้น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 
มึงเดินไปแบบสุภาพบุรุษดิมึงอย่ารีบร้อน
สวัสดีครับผมผู้หญิง <laughs> เฮ้ยเอายกเลิกวิ่งหนีกูเลยเฮ้ยเอาอีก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 
เดี๋ยวกูไปฟังให้ กูไปฟังก่อนกูไปฟังก่อนไม่พูดไม่พูดอยู่คนเดียว
ไม่คุยกับกูอีกวิ่งหนีกูอีกเหี้ยกลัวกูอีกแล้วปะเนี่ย
แป๊บนึงกูแชร์ให้กูแชร์ให้รอที่อะไรล่ะ
แชร์ กูเดินแบบสุภาพบุรุษโอ้โหไอ้จีเขากลัวกู
อ่ะ กูแชร์ให้มึงขึ้นปะ <laughs> วิ่งตามไปอ่ะ
กูจะเดินแบบสุภาพบุรุษแล้วใครจะให้กูกอดอะไร มันไม่เอากูเลย
วิ่ง
มึงดูดิ
แค่มึงเป็นตัวหัวโล้นเขาก็กลัวมึงอะไรอ่ะ
ขอกอดหน่อยครับ
เบิกรถหนีกูว่าเบิกรถหนีไอ้เหี้ย
มันขับรถหนีกูเลยกูโอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่มีรถตามมันจอดดูกูไอ้จิมดูมันดิ
เออมึงโดนเช็คแน่
มันจอดดูกูใช่ไหม มันทำอะไรอ่ะเออขับเข้ามาอีกแล้วทำอะไรอ่ะ
ขับรถหนีมึงยังไง
กูวิ่งตาม
มึงจะไปตามเขาอีกเหรอ
กูวิ่งตาม
ไปจอด
มันไปแล้วไอ้เหี้ยเขากลัวกูอ่ะเอาไงดีวะไปหาประชาชนคนอื่นดีกว่า
เปลี่ยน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 เฮ้ยมันมีผู้หญิงนั่งอยู่ในรถนะเว้ยจิก้ามึงเห็นรถดำตรงที่เดิมปะรถรถสีดำอยู่ตรง
เปลี่ยนเปลี่ยน ตรงไหน อ่ะอ่ะอ่ะ เห็นเห็นเห็น
ตรงข้ามที่เบิกอ่ะมันมีผู้หญิงอยู่ข้างในน่าจะเหม่อน่าจะเหม่อวะไม่อยู่อะดิมึงขับรถได้ไหมมึงขับรถได้ไหม
รถเก๋งเปล่าวะ เฮ้ยขับได้ปะวะขับได้
เอ้าพี่
ใช่อ่ะ
ไอ้ห่าอ๋อไม่ใช่ของแก๊งโทนกระทืบแน่
อะไรอ่ะขึ้นมาไหม
ไอ้หนุ่ม
มึงมึงมึงเอากอดมาดิมึงเอากอดมาดิกูจะกอดมัน
ทำไมแต่งตัวแบบนี้หนุ่ม หมาระเบิดหรือเปล่า
ลูกแพ้
กูนึกว่าไม่อยู่
ลูกแพ้ครับลูกแพ้
เอ้ยเรียกกูลูกพี่ด้วยกูจะกอด
ลูกแพ้ครับ
อ่ะกอด
มันเอง
ลูกแพ้
กอดกอด
กูจะ
กดได้อ่ะพี่พี่ครับกดได้เอ้ยอะไร
เออเอา
เอ้า
รักกันดีเฉย
เอ้า คนได้กับพี่คนได้นี่
ไอ้เหี้ยมันพูดใต้กับกู
คนดีได้
เซเบอร์ถามเขาดิคนที่ได้คนได้นะพี่
ปีคนดีได้นี่
อ่ะเอาไปอีกอันนึง
ไอ้เหี้ย
ปีได้คนดีได้
คนได้กับ
เนี่ยผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเออเอาดิ
ไม่ ตัวเล็กกับคนได้ครับสำเนียงแปลกๆอ่ะ
คนในเหรอ
เฮ้ย
คนในเหรอ
ฮะฮะ
ต่อยเปิด
เออกดไว้เนี่ย
กดอะไรผมไม่ได้กด
เอ้ย เอ้ยมันโทษกันเองแล้วเพื่อนมันโทษกันเอง
ได้กับได้กับน้องนี่
มันโทษกันเอง
คนดีนะนี่แรกแบบนี้
หนองคายมานิดนึง
อีกรอบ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 
อีกรอบอีกรอบ
โอ้โห
ยวงห่างยวงห่างเออพอพอ
ได้อ่ะ
กอดกอดทุกคนกอดทุกคน
พอพอพอ โอ้ยมันเดินแทรกมึงแป๊บนึงติดติดมันปะเนี่ยอ่ะ
กอดมันก็ได้
อะ
<laughs>
พี่ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ ไม่แล้วทำไม
พี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมยังไม่กดอะไรเลยแล้ว
เออ
มันมันกดเองได้เลยอ่ะ
ทำผันนี่ได้เนาะ
เออทำแบบนี้ได้กันเนี่ย
คือชอบว่ะ
ปี
เอา
คนตายเหมือนกันนี่
แพ้ฉี่ด้วยเฮีย
ตายแน่ครับ
ตาฉี่แม่ง
เอ้ยเดี๋ยว
เอาเอาโอ้โหยังหนักกว่ามึงอีกไอ้เหี้ย
เฮียอนาจารอันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว
โอ้โห มึงมึงเดินออกไปแบบว่าพูดคำคมแล้วเดินออกไปแบบเท่ๆดิ
เฮ้ย
อะไรคมอ่ะไอ้เหี้ย
เสียงชม
ไม่อยากใช้อารมณ์นำพาเลยใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็เดินไปแบบ
พี่พูดทำไม
โอเค
เท่ๆมึงเอาท่าท่าแก๊งด้วยท่าเดิน
เอาแน่คนชมคนชม
เหี้ย
แป๊บนึงนะ ไม่อยากใช้อารมณ์นำพาอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเอง
พี่บ่าวคนไหนพี่บ่าว
เฮ้ย เอาดีพี่พี่บ้าวเอาดี
ไอ้คนได้กับพี่
ปล่อยเขาไปเถอะ
ภาษาเพี้ยนเลย
นี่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 หน้าเวทีเพื่อนไอ้กาลาตรงใกล้สอนอเนี่ยมึงมาตรงเนี้ย
หน้าธนาคารเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ที่อยู่สองคนเห็นปะเนี่ยเขากำลังขอทานอยู่เขาไม่ใช่ขอทานเขากำลังวางหมวกแบบเปิดหมวกอะเพื่อน
ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ
มึงก็เดินเข้าไปกอดไงนี่ไงมึงก็ไม่มีเงินไงมึงเข้าใจปะมึงไม่มีเงินแต่มึงให้กอดได้เข้าใจไหมเออ
ให้กำลังใจเหรอ อ๋อนี่ไงเออว่ะ เออกูเห็นละ
<laughs> เขากำลังเปิดหมวกวางหมวกเนี่ยมึงไม่ต้องใส่เงินนะแต่มึงให้แบบว่ากอดแทนไง
ให้กอดแทนโอเค
เออมึงอยู่ไหนนะฮะมึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่กูเดินเอ็กมาเนี่ย
ไหนวะอ่ะเดี๋ยวกูแชร์มึงมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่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 
ไปใกล้ๆมันหน่อยดิ
อย่ารีบอย่ารีบดิ
มา
อ่ะกูแชร์ไปละกูแชร์ไปละ
โอเคกอดคนไหนอะ
คนไหนก็ได้เนี่ยสองคนเนี่ยกำลังเต้นอยู่เนี่ย
ให้กำลังใจอันนี้นี่นี่เอาคนคนที่เต้นอยู่เลยให้กำลังใจ
อ่าคน คนคนคนเออเออเออให้กำลังใจ
เอ้าว่าอะไรนะ
กูกำลังฟัง เขาบอกเดินมาแล้วก็กอด ไอคนนั้นบอกเขาอาจจะมาทักทาย <laughs> เอาอีกรอบดิเอาอีกรอบดิอีกรอบอีกรอบอีกรอบเออ
นะ
<laughs>
อีกแล้ว
เอาใหม่อีกทีดิพี่ชายผมขออีกทีได้ไหม
เอามาอีกที
เออพี่ชายผมขออีกทีได้ไหมพี่
เอาเอาเอาแบบก่อแบบสวีทไหม
ขอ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 นี้อีกที
เออก่อนแบบสวีทเอาก่อนแบบสวีทส่งมา
วันนี้วันนี้ไดโนนี่ไดโนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ไดโน
อ่ะ
ได้
เดี๋ยว
ไม่คนแบ่งหน้าดีจะมากอดกันได้ยังไงไม่ไม่ได้
เอาล่ะท่าไม่ตรง
ไม่ตรงไอ้เหี้ย เอาแบบมโนไปก่อนละกัน
อ้าว
ทำคลิปที่ไหนอะ
ใส่ลิงก์เหรอคะ
เปิดเพลงอยู่อ่ะโอ้โหไม่สนใจกูได้ไง
มัน มันใส่ลิงก์ไม่ได้
โอ้โหเมินกูได้ไง
เดี๋ยวผมมานะ
เขาบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้ไม่ยินปะนะ
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมานะไดโนบอกนะที
ร้องไห้อย่านอนร้องไห้
อ่ะ
เฮ้ยท่านี้เกรียนไว้อะซูเปอร์ฮีโร่
เอาลำโพงนี้ให้หายก่อนค่ะ
อะไรนะ
ไม่งั้นหนูตั้งไม่ได้อะ
โอ้ไอ้เหี้ยไม่สนใจกูสักบาทเอาแต่ลำโพง
ไม่รู้ ไม่ได้อยู่ในสายตาก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนตัวเราอะ
เออไอ้เหี้ยขนาด
<laughs>
ให้กำลังใจแล้วเนี่ยโรงพยาบาล
โรงพยาบาลมีคนโรงพยาบาลมีคนโรงพยาบาลมีคนโหมีแต่ผู้หญิงด้วยเพื่อน
เออเออ
ที่เนี่ยมายัง
โอ้มาแล้วมาแล้วเอาเอาคนไหนดีเอากอดเอากอดแบบฮักนิวเลยเพื่อนเอาฮักนิวเลยสวีทวีวีทเลย
แบบมีมีเต็มเนี่ยมึงเลือกใครก็ได้เนี่ยอ่ะ
เฮ้ยเขากอดกันด้วยเขากอดกันอยู่ <laughs> เขากอดกันพอดีเลย
มึงไปกอดด้วยมึงไปกอดด้วยเออ
กูกอดด้วยกูกอดด้วย
เป็นนามสกุลอะไรครับ
กูกอดด้วย
อุ้ย
<laughs>
ทำไมเขาทำได้เลยหนูยังไม่ได้กดรับอะไร เลยอ่ะพี่กอดหนูได้ไงเนี่ย พี่หนูลูกพี่พ่อนะพี่ทำอย่างนี้ได้ไง
ลูกหมีพ่อมึงเอาอีกรอบอันนี้เป็นกอดธรรมดาเพื่อนเอาอีกรอบ
เอากอดกอดกอด
คนเดิมไปแหละคนเดิมไปแหละ
เหมือนเดิม
เออคนเดิมคนเดิม เขาเดินหนีวะ
เออก็กอดด้วยเมื่อกี้เห็นกอดกันก็กอดด้วย
หัวมึงอ่ะ วิ่งหนี
ก็กอดด้วย กอดด้วย
กดกดกด
<laughs>
ยกเลิก
แคปส่งมาให้พี่
ต่อแล้วครับเนี่ย
ติดต่ออะไรครับนี่ ไอจี
กูพอฟังผู้หญิงคนนี้เขาพูดเขาบอกว่าเขาทำตัวแปลกๆแคปไว้ แคปไว้
<laughs>
อ่าอ่าทำ
เก็บอีกแล้วเหรอ
เขากลัวมึงไหนอ่ะตัวหัวโล้นไหนอ่ะ
ต่อแล้วครับเนี่ยพี่ชาย
เออหมอถามกูทำอะไรเนี่ยมึงเอามาดิกูขอกอดหมอทีนึงให้กำลังใจหน่อยเว้ยเขาทำงาน
ส่งแล้วส่วนตัว
มาหมอ ผมให้กำลังใจ
เฮ้ย
<laughs> ยกเลิก ไม่กอด
เอาไม่รักกูหน่อยเหรอหมอเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมันมีมันมีเลเบลไอเลเบลบนนะเว้ยไม่ไม่ไม่มีข้างหน้าอยู่
เฮ้ยนี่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  สองคนนี้เลยไหมกอดคนไหนดีวะเพื่อน
อ่ะ
เนี่ยอย่าลืมเก็บข้อกระดาษนะ
โอ้ย เฮ้ย
ไอ้นี่อ่ะ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่เพื่อน
ใช่ใช่ใช่
วิ่งหนี
แล้วรถเฮียอยู่นี่อีกคันนึงอ่ะแท็กอ่ะ
ฮะ
สเต็กเลย
พี่เดย์แฟนมาตามเหรอ
มาตามเหรอ
พี่เดย์มาตามเหรอ พี่เดย์แล้วเมื่อกี้กอดพร้อมกันด้วยอ่ะคืออะไร
โอ้โห
เอา
โอ้ย เฮีย โอ้กูหัวแข็งเลย
วิ่งหนี อ่ะ ไอ้เหี้ย
เหี้ยควักไม้ตีกูเลย เออไอจีเอามาอีกเอาเอาเอาลักสวัสดวิวเอาลักสวัสดวิวเลยเอาฮักนิ้วเอาฮักนิ้ว
เขากำลังคุยอยู่มันยังอยู่นิ่งอยู่นิ่งแป๊บนึงรอแป๊บอ่ะกูแชร์ไปละกูแชร์ไปละเขาบอกเขาเดินไปแล้วพี่
แบบสวัสดีครับสุดสวยฮะ
แต่คนนั้นเขาไม่พูด มึงโดนแน่รอบเนี้ย
เออ เออกูโดนละกูโดนละ ไอ้จีช่วยกูด้วยสัสมึงหิวกูหน่อย กูเลยอีกทีเดียว
ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูแอบฟังอยู่แป๊บนึงผู้หญิงเสื้อดำเขาชอบใจอะไหนอ่ะนางดูเดินหามึงอ่ะ
พี่ชายเดี๋ยวหนูลองกดท่านี้นะแล้วพี่ลองไปกดกับเขาดูนะ
ไปลองกดท่านี้แล้วไปกดกับเขามันแชร์มึงเลยไอ้เหี้ย
ใครอ่ะพี่เดย์
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูมาแกล้งเขาแต่มากดให้กู
แล้วมึงลองกดดิ โอ้โหเหี้ย
อะไรเนี่ย
หนักกว่ามึงอีกไอ้เหี้ย
อะไรเนี่
มึงดูดิ
ย พี่เดย์อะไรอ่ะ อะไรอ่ะพี่เดย์
ชอบใจไอ้เหี้ย
หัวเราะสนุกด้วยไอ้เหี้ย
ใครเนี่ย
โอ้โหเหี้ย อันนี้ใครแชร์เนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
เสื้อดำแชร์ให้กู เสื้อดำแชร์ให้กู
บ้า
เพื่อนมึงหรือเพื่อนกูเนี่ย
ว่ามึงโดนไม่น่ารอด บูทบูท
มึงไปโทษเพื่อนมึงด้วยอย่ามาโทษกู
ไอ้เหี้ย
พี่ชายอย่าเพิ่งไป
เอาละ
<laughs>
มึงไม่ไปมึงก็ตายดิเหี้ย
สรุปเขาคือใคร
มึงดูไล่แทงมึงไม่หยุดเลยนะ
อี
ตายเลย
อุ้มมึงไว้ด้วยนะ เอา เล่ามึงไปไหนนะ